นี่คือเส้นทางรถไฟสายอีสาน โดยพาดผ่านถึง 14 จังหวัด ซึ่งจะมีทางแยกระหว่างสายอีสานเหนือและอีสานใต้ ที่สถานีชุมทางถนนจิระ จังหวัดนครราชสีมา โดยสายอีสานใต้จะไปสิ้นสุดที่จังหวัดอุบลราชธานี ส่วนอีสานเหนือจะไปสิ้นสุดที่จังหวัดหนองคาย โดยเส้นทางรถไฟสายอีสาน ถือว่าเป็นทางรถไฟสายแรกของประเทศไทยที่สร้างออกต่างจังหวัด ซึ่งมีการเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 และมาเสร็จสิ้นในสมัยรัชกาลที่ 9 เป็นระยะเวลาถึง 65 ปี โดยการก่อสร้างทางรถไฟสายนี้ต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมาย เพราะต้องมีการระเบิดภูเขา และต้องตัดผ่านป่าดงพญาไฟที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนรกของคนในยุคนั้น และว่ากันว่าทางรถไฟสายนี้ต้องแลกกับชีวิตคนงานเป็นจำนวนมาก และในปัจจุบันกำลังมีการก่อสร้างทางรถไฟสายใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก เพื่อเชื่อมต่อภาคอีสานให้เข้าถึงกันได้อย่างสะดวกและทั่วถึง และนี่แหละครับ คือเส้นทางรถไฟสายอีสาน